ขอบคุณ Digital Camera เล่มเดียวให้ความรู้มากมายสำหรับนักถ่ายภาพ
กรณีที่ผมสอนวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงแรกเนี่ยผมก็จะสอนโปรแกรม
Preview.
Adobe Lightroom ก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นการลักษณะของการที่เราแปลงไฟล์นะครับจากกล้องเข้าสู่โปรแกรม แล้วก็ไปตกแต่งภาพแก้ไขภาพถ่าย เช่นโอเค บางครั้งเราอาจจะถ่าย over ไปสว่างไปนะครับหรือเราถ่าย under ไปมืดไป เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใช้โปรแกรมนี้แหละครับก็เป็นโปรแกรมที่สามารถช่วยทำให้เราแก้ไขภาพถ่ายได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
Preview.
ผมจะใช้ Grid View Rope View นะครับในส่วนของ Compare View แล้วก็ Rotate Zoom Fit พวกนี้พวก Zoom นะครับตัวซ่อนคำสั่งนี้ก็จะเปิดอยู่ 3 อันนะครับตัว View Mode นะครับ Rotate แล้วก็ Zoom โอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้ากรณีที่รูปมัน rotate แล้วเนี่ยเราก็ปรับค่า
Preview.
rotate ตามที่เรา สมควรค่าแห่งสมควรค่าความเหมาะสมของที่เราใช้งานง่ายๆนะครับ ถัดมานะครับคอลัมน์ขวามือสุดเลย จะโชว์ histogram ขึ้นมานะครับโชว์ histogram เนี่ยนะครับอันนี้หลายๆท่านคง ได้ใช้บ้างแล้วกับ ในกล้อง นะครับในกล้องก็เวลาเรากด info ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะโชว์เป็น ตัวที่เป็น histogram ขึ้นมานะครับ curve ของกลุ่มสีเนี่ย
Preview.
ขวาสุดซ้ายสุดก็คือการที่บอกว่ามัน over สุด หรือมัน under สุด นะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำให้กลุ่มสีเนี่ยอยู่ตรงกลาง นะครับ สังเกตจาก curve อื่นๆเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ากลุ่มสีเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็น curve ตรงกลางหรือว่า ในที่นี้เนี่ยผมจะค่อนข้างถ่ายแบบ over นิดๆนะครับมันก็จะวิ่งไปทางขวาหน่อย นะครับมันจะโชว์เป็นกลุ่มสีขึ้นมาเฉยๆนะครับเพราะมันเป็นแค่ info ของภาพที่ว่าภาพนั้นเราถ่ายมา over หรือ under แค่ไหนนะครับ
Preview.
แล้วก็ นะครับหลังจากปิด Lightroom แล้วเปิด Photoshop ขึ้นมาได้เลยนะครับ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของการ retouch นะครับถุงใต้ตา retouch อะไรพวกนี้นะครับ รอบนี้เราจะยังไม่ resize ก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเรา resize แล้วไปนั่ง retouch ทีหลังเนี่ยมัน จากรูปที่มันเล็กแล้วเนี่ยนะครับพอไป นั่ง retouch เนี่ยมันพอเวลาเราซูมเข้าซูมออกเนี่ยมันก็จะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันละนะครับผมขอเป็นรูป original size ก่อน นะครับเพื่อให้เราเห็นรายละเอียดของแต่ละส่วน นะครับเราซูมเข้าไปที่ ตานะครับ ปัญหาหลักของการถ่าย portrait นี่แหละครับ ถุงใต้ตา อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับวันนี้นะครับจะมีอยู่ในส่วนของ ที่เป็น Healing Brush นะครับก็คือรูปพลาสเตอร์ยา นะครับถ้าเราคลิกที่พลาสเตอร์ยาค้างไว้จะมี คำสั่งซ่อนอีก4ตัว นะครับ มี Spot Healing Brush นะครับมี Healing Brush แล้วก็มี Patch Tool แล้วก็เป็น Red Eye Tool นะครับเป็นส่วนที่แก้ไข detail พวกนี้เลยนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของที่เป็น Patch Tool นะครับที่เป็นเหมือนเส้นประนะครับ นะครับ เปลี่ยนคลิกอย่างนะครับ Make sure ว่าตรง toolbar เนี่ยจะขึ้นเป็น ที่เป็นลักษณะของ Patch Tool นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการการใช้งานง่ายๆก็กด J นะครับปุ่ม J เพื่อจะสับกลับมาใช้ตัวนี้ ทีนี้วิธีใช้ในส่วนของ Patch Tool นะครับ วิธีแรกก็คือนะครับเราลากวงไปเลยครับ ถุงใต้ตา นะครับ แล้วทำยังไงต่อนะครับ ให้เอาเมาส์นะครับมาไว้บริเวณที่เป็นส่วนของ Patch Tool ที่เรา select ไว้เนี่ยนะครับลากลงมาเพื่อหาตำแหน่งของสีที่เราต้องการ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ สิ่งที่หายไปเนี่ยถุงใต้ตามันหายไปแล้ว นะครับ ปัญหาหลักๆของการถ่ายภาพ Portrait นะครับผมขอเป็น Export น้องนัทเข้ามานะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Open with เหมือนเดิมนะครับ Photoshop CS4 ซูมเข้าไปอีกนะครับซูมมันก็จะเห็นพวกสิวเห็นพวกอะไรพวกนี้นะครับเราก็เปลี่ยนละเราอาจจะไม่ได้ใช้ที่เป็น Patch Tool ก็ได้เราอาจจะใช้ Plaster ก็ได้นะครับ ที่เป็น Plaster ก็คือ Healing Brush Tool เนี่ยนะครับ วิธีแรกก็คือต้องกดนะครับกด Alternate ปุ่ม Alternate นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับค้างไว้นะครับ เลือกจุดที่ต้องการแต้มนะครับ ผมว่าผมเลือกอยู่ข้างๆเคียงเนี่ยปึ๊บเข้าไปตรงนี้ นะครับกด1คือกด Alternate และคลิกนะครับ Alternate ค้างไว้นะครับสังเกตว่าบัตรมันจะเปลี่ยน นะครับถ้ากด Alternate ค้างเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบเหมือนเป้าปืนนะครับแล้วก็คลิกพื้นที่ที่เนียนที่สุด นะครับเพื่อแต้มสีตรงนั้น หลังจากนั้นนะครับก็ปล่อย Alternate นะครับแล้วก็เอาเมาส์มาฝนนะครับ รอยสิวต่างๆออกไป นะครับ ลดขนาดหัวบัตรได้โดยกดปุ่ม ตรง บอใบไม้กับลอลิงนะครับ บอใบไม้ลอลิงนะครับก็คือการเพิ่มขนาดบัตรแล้วก็ลดขนาดหัวบัตร แล้วก็รีทัชออก นะครับพยายามเปลี่ยนจุดแต้มด้วยนะครับดูสี นะครับดูโทนสีที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้างเคียงเนี่ยสีเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเราไปสแตมป์ตรงสีสว่างแล้วเราไปจิ้มตรงส่วนที่มืดเนี่ยสีมันจะโดด มีสิวซ่อนอยู่เม็ดหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงคางนะครับ พอออกไปแล้วอะ โอเคนะครับ
สำหรับผู้ชมรายการ เรามีหนังสือ Digital Camera แจกให้ 10 ฉบับ โทรมาที่ 0844398693 หลังจบรายการนะคะ
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิด